การลักพาตัวมนุษย์เพื่อทำการทดลองบางอย่างโดยสิ่งมีชีวิตลึกลับ มีรายงานการพบเห็นอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่ทั้งหมดจะเป็นเรื่องจริง มีหลายเหตุการณ์ที่มนุษย์แต่งขึ้น หรืออาจจะเป็นการเข้าใจผิด คิดไปเอง แต่ก็มีอีกหลายเหตุการณ์ที่สอดคล้อง มีหลักฐานชัดเจนปรากฏอยู่ ที่วิทยาศาสตร์ไม่สามารถอธิบายได้ มนุษย์ต่างดาวมักจะใช้วิธีลบความทรงจำของเหยื่อเมื่อได้ทำการทดลองเสร็จสิ้น จากการรวบรวมสถิติของมนุษย์ที่ถูกลักพาตัวไป พบว่าสิ่งที่มนุษย์ต่างดาวสนใจคือการทดลองเกี่ยวกับเพศ เกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์ของมนุษย์ อาจเป็นไปได้ว่าพวกเขากำลังพยายามทดลองเกี่ยวกับการตัดต่อหรือดัดแปลงพันธุกรรม หรืออาจจะต้องการผสมข้ามสายพันธุ์กับมนุษย์ก็เป็นได้วันที่ หก มกราคม ปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก เพื่อนหญิงสามคน ซึ่งประกอบด้วย โมนาสแตนฟอร์ด หลุยส์สมิธ และเอเลนโทมัส กำลังขับรถเชฟโรเลตกลับบ้าน บนทางหลวงหมายเลข เจ็ดสิบแปด ในรัฐเคนตักกี้ หลังจากที่ฉลองวันเกิด โดยมีหลุยส์สมิธเป็นคนขับรถ แต่แล้วพวกเธอก็รู้สึกว่าไม่สามารถควบคุมความเร็วของรถได้ ในขณะที่รถเร่งความเร็วโดยอัตราที่สูง พวกเธอรู้สึกกลัวและตกใจเป็นอย่างยิ่งเมื่อพวกเธอได้เห็นวัตถุขนาดใหญ่บนท้องฟ้า เหมือนโดมบินโฉบเหนือพวกเธอ ก่อนที่พวกเธอจะรู้สึกตัวขึ้นมาอีกครั้งในลานจอดรถบนทุ่งหญ้าที่มุ่งไปทางทิศตรงข้ามกับที่พวกเธอเดินทางกลับ และพวกเธอไม่สามารถจำความทรงจำใน แปดสิบ นาทีก่อนได้เลยแม้แต่น้อย หลังจากนั้นหญิงสาวทั้งสามก็พบเรื่องประหลาดเมื่อมีร่องรอยปรากฏการเผาไหม้ที่ไม่สามารถอธิบายได้จากร่างกายของพวกเธอ และหลังจากที่รายงานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับกองทัพเรือและสถานีตำรวจในท้องถิ่น พวกเธอก็ได้ถูกสัมภาษณ์ และมีเจ้าหน้าที่ทางการเข้ามาสอบสวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในที่สุด สามสาวก็ได้รับการสะกดจิต ความทรงจำกลับคืนมา พบว่าพวกเธอได้ถูกลักพาตัวไปโดยมนุษย์ต่างดาว และได้ทำการทดลองทางการแพทย์เกี่ยวกับเรื่องเพศที่น่าอับอายหลายอย่าง หลังจากที่เรื่องราวการสะกดจิตของเธอแพร่ออกไป ชาวบ้านเกษตรกรในท้องถิ่นคนหนึ่งก็ให้การตรงกันว่า เห็นจานบินในพื้นที่ในคืนดังกล่าวเช่นกัน อีกเหตุการณ์หนึ่งในเดือนสิงหาคม ปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ที่ออสเตรเลีย เคลลี่ เคฮิล และครอบครัวของเธอ ได้ขับรถกลับบ้านจากบ้านพักของเพื่อน ประมาณเที่ยงคืน เธอและครอบครัวก็ได้เห็นยาน ยู เอฟ โอ บินอยู่ด้านข้างของถนน เธออ้างว่าได้เห็นมนุษย์ต่างดาวจากหน้าต่างของยาน และจานบิน ยู เอฟ โอ ก็บินสูงขึ้นออกไปอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นพวกเธอก็ไร้สติจากแสงสว่างที่ส่องรอบรถของพวกเขา เธอเล่าว่าเธอรู้สึกผ่อนคลายไร้สติทันที หลังจากที่โดนแสงประหลาดส่องมา และเมื่อพวกเขาคืนสติกลับมา ก็พบว่าพวกเขาอยู่บนท้องถนนที่ไกลจากบ้าน แต่ความทรงจำที่ผ่านมานั้นทุกคนจำไม่ได้ ส่วนเคลลี่ก็พบว่ามีเครื่องหมายรูปสามเหลี่ยมที่ผิดปกติแปลกๆ ใกล้กับสะดือของเธอ ซึ่งเธอไม่เคยพบเห็นมันมาก่อน และไม่กี่สัปดาห์ต่อมาเธอก็ไม่สบาย และต้องได้เข้าโรงพยาบาล เนื่องจากติดเชื้อในมดลูก และปวดอย่างรุนแรงที่กระเพาะอาหาร ต่อมาเธอก็ได้ปลดล็อกความทรงจำโดยการสะกดจิต เธอบรรยายว่าจานบินที่เธอเห็นขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ฟุต ซึ่งต่อมาครอบครัวของเธอก็ได้รับการสะกดจิต ทำให้จำเรื่องที่เกิดขึ้นได้ ซึ่งสอดคล้องกับของเธอ โดยพวกเขาให้การเป็นไปในทางเดียวกันว่า พวกเขาได้ถูกทดสอบโดยทางการแพทย์ที่ประหลาด เมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคม ปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า เวลาประมาณตีหนึ่งสิบห้านาที จากกองทัพอากาศ ชาร์ล แอล มูดี้ กำลังอยู่ในทะเลทรายของนิวเม็กซิโก เพื่อรอดูฝนดาวตก และแล้วเขาก็ได้เห็นจานบินขนาดใหญ่ที่กำลังล่อนลงมายังพื้นดิน เขาตกใจมากในสิ่งที่พบ จึงรีบวิ่งไปยังที่รถ เขาก็ได้ยินเสียงดังแหลมมาจากยานดังกล่าว และมันก็ร่อนลงบริเวณใกล้เคียงกับเขา เขาได้เห็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กลงจากยาน เมื่อเสียงแหลมสูงหยุดลง เขาก็รู้สึกว่าร่างกายของเขาชา และความทรงจำชั่วโมงครึ่งของเขาก็หายไป เขาได้สติคืนมาอีกครั้ง และพบว่าจานบินได้หายไปแล้ว แต่เขาไม่สามารถจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้นได้ ในวันถัดมาเขาเกิดอาการปวดหลัง และมีอาการผื่นแปลกๆ เขาจึงไปหาแพทย์ และได้รับการสะกดจิตเพื่อลดอาการเจ็บปวดของเขา พร้อมกับปลดล็อกความทรงจำที่หายกลับคืนมา เขากล่าวว่าถูกมนุษย์ต่างดาวลักพาตัวออกจากรถและนำไปในจานบิน เขาถูกวางบนโต๊ะโลหะ และทำการทดลองทางการแพทย์ พวกเขาสื่อสารทางโทรจิตกับเขาว่า ยานแม่ของพวกเขากำลังบินอยู่เหนือโลก อีกเหตุการณ์หนึ่งเป็นเหตุการณ์การลักพาตัวมนุษย์ที่แปลกยิ่งกว่าแปลก และมีชื่อเสียงมาก คือกรณีการลักพาตัวเบ็ตตี้ อันเดอร์สัน เมื่อตอนเย็นของวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด ที่หมู่บ้านชนบทแห่งหนึ่ง ในแอชเบิร์นแฮม แมสซาชูเซตส์ ของฤดูหนาวเย็น หิมะตก เบ็ตตี้ แอนเดอร์สัน แม่บ้านลูกเจ็ดคน และพ่อของเธอกำลังดูโทรทัศน์อยู่ในห้องนั่งเล่น กระทั่งแสงไฟในบ้านเริ่มกระพริบ จากนั้นจึงดับวูบลง ทันใดนั้นเองที่ห้องครัวก็มีแสงไฟสีชมพูส่องผ่านหน้าต่างลงมา ทำให้คนในครอบครัวจึงพากันเข้าไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น พ่อของเบ็ตตี้ก็ได้เห็นสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาด ห้าตัวบุกรุกผ่านห้อง ในลักษณะผ่านทะลุผนังห้อง ราวกับผี โดยลักษณะของพวกเขาแต่งกายด้วยชุดแปลกๆ ตัวเล็กประมาณสี่ฟุต แต่มีตัวหนึ่งที่สูงราวห้าฟุต คาดว่าจะเป็นหัวหน้า หัวของพวกเขามีขนาดกลม คล้ายลูกแพร ขนาดใหญ่เกินตัว ผิวสีเทา ตาสีดำ สวมชุดเครื่องแบบแนบลำตัวสีเงิน เข้ม ส่องประกาย แขนเสื้อแต่ละข้างตกแต่งลักษณะเหมือนกับปีกนก มือสามนิ้วสวมถุงมือและสวมรองเท้าบูท มีการเคลื่อนไหวที่แปลกประหลาด กระโดดเหมือนตั๊กแตน พวกมันกระจายตัวไปทั่วบ้าน ส่วนสมาชิกคนอื่นๆในครอบครัวของเบ็ตตี้ก็อยู่ในลักษณะเคลื่อนไหวไม่ได้ และหลังจากนั้นทุกอย่างก็ดำมืดไปหมด สองสามเดือนต่อมาเบ็ตตี้ก็เริ่มจำรายละเอียดคืนวันดังกล่าวได้ เมื่อเธอฟื้นความทรงจำ เธอได้กล่าวอ้างว่า มนุษย์ต่างดาวผ่านประตูที่ปิดไว้ พวกมันเข้ามาเหมือนเดินตามผู้นำที่ตัวสูงกว่า ผ่านประตูไม้เข้ามาทีละคนทีละคน พวกมันเดินผ่านประตูเข้ามาราวกับภูตผี แต่พวกมันเหมือนจะเป็นมิตรและสื่อสารกับเบ็ตตี้ทางโทรจิต จากนั้นเบ็ตตี้ก็เล่าว่าเธอลอยตัวไปยังยานโดยมนุษย์ต่างดาว ขณะที่เธออยู่บนยานได้รับการตรวจสอบทางการแพทย์ในห้องกลมรูปโดม เข็มยาวเล่มหนึ่งสอดเข้าไปที่สะดือและรูที่จมูก และศีรษะ เธอจำได้ว่าเดินทางเข้าไปในสภาพแวดล้อมลึกลับ ราวกับอยู่ดาวดวงอื่น อาคารดูเหมือนรูปทรงพีระมิด มีท้องฟ้าสีเขียว หลังจากนั้นเวลาประมาณ สิบนาฬิกาสี่สิบนาที เบ็ตตี้ก็ถูกส่งกลับบ้าน และยังพบครอบครัวของเธออยู่ในสภาพหยุดการเคลื่อนไหว ก่อนที่ความทรงจำจะหายไปในช่วงเวลาดังกล่าว และทุกอย่างก็กลับเป็นปกติอีกครั้ง ต่อมาในปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า เบ็ตตี้ได้เล่าเรื่องราวดังกล่าวแก่นักวิจัย ยู เอฟ โอ มีการตรวจสอบคำพูดของเธอด้วยการสะกดจิตและการใช้เครื่องจับเท็จ ซึ่งพบว่าเธอไม่ได้โกหกแต่อย่างใด เรื่องนี้จึงกลายเป็นกรณีการลักพาตัวโดยมนุษย์ต่างดาวที่มีชื่อเสียงมากที่สุดเหตุการณ์หนึ่ง โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ